ไปกินหอย
กินหอยไหม
น้ำจ้า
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 น้ำว้า
Oh my god.
เรามีแขกรับเชิญพิเศษมา Surprise ซออา
กุ้งกบไก่กดเจ กบไก่ขมูนะ
สวัสดีค่ะ Momster EP นี้นะคะ อยู่กับซออาตาดาซออาวันนี้จะพาไปกินหอย
ไปกินหอย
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 กินหอยไหม แล้วก็คนที่เอาหอยมาเสิร์ฟเป็นผู้ชายน้ำจ้ะ
น้ำจ้ะ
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 น้ำจ้ะเซ็กซี่เซ็กซี่
Six pack
six pack ย่าเสิร์ฟหอยน้ำจ้าเสิร์ฟหอยโอเค
Oh my god, I'm so shy. 참, 아, sister.
เดี๋ยวเราแม่เป็นแม่แล้ว ลูกมีแล้วผัวมีแล้ว เดี๋ยวเราไปดูผู้ชายแซ่บๆกันดีกว่าว่าเป็นยังไง Let's go ค่ะจ้า
Let's go 가자.
ไป
남자.
น้ำจ้า ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ว้าตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดหัวมุมว้าว
Oh my god, body.
สถานีมีหอยโอโอเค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 กลัวกลัวหรือตกใจดี
ตกใจ
แมว
ฉันชื่อเมียว
ฉันเขาชื่อแมวเขาเป็นน้องแมวดำตื่นเต้นตกใจแล้วรู้สึกยังไงรู้สึกยังไง
너무 잘생겼어요.
ขนลุกขนลุก
아, 야, หล่อมากมากอ่าสวยอ่า
หล่อ
หล่อมากมากค่ะโอ้ body โอ้
โอ้ว้าวมาเลย
โอป้า
มีไหมเกาหลี Korea have
No, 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 no.
เอาหอยแคเอ้ยหอยหวานค่ะ หอยหวานแล้วก็ปูไข่ดอง หอยนางรม
ทำไมเรียบร้อยแล้วอะ
Sister, Thailand style boy.
เออ never seen before. Yeah, Thailand style. ถามหน่อยค่ะว่าปกติลูกค้าที่โอ้คนนี้ก็กล้ามใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
아니 หล่อมากมากค่ะ
ไอ้ก็หล่อมากๆหรอกค่ะปกติลูกค้าที่มาส่วนมากเป็นคนอะไรเหรอคะ แล้วเขามาแล้วเขาก็เต้นด้วยไหมลูกค้าเต้น entertain อะไรได้อีกคะ
ในโชว์หน่อยในโชว์
แม่มีลูกแล้ว แม่รู้สึกช็อก
저
ไม่น่าเชื่อว่ามันมีอะไรแบบนี้มาก่อน แต่ว่าเขาบอกว่าสถานีมีหอยจริงๆ น่าจะเป็นสถานีนี้มีไส้กรอก บอกเขาหน่อยว่าหอยภาษาไทยมันแปลว่า
Oh my god. Oh my god, sister, 안 돼요, 안 돼요.
ตั้งแต่มาเมืองไทยไปกินอะไรมาแล้ว ชอบอะไรที่สุด
My first 똠양꿍 อร่อยมากๆค่ะ 망고 찹쌀.
ไหนลองบอกทุกคนซิไปไหนมาบ้างจำได้ไหม
차이나타운, 왓 아룬, 짜뚜짝. 시장에 사람들이 너무 친절하게 대해주셔서 기억에 남아요.
เหมือนที่เมื่อกี้ไปซื้อของแล้วก็ได้ของฟรีมาเต็มเลย
두 개! จริงๆไม่มีตังค์ก็ไม่เป็นไร Oh my god!
ว้าว หอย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  But don't no ice, don't eat the ice.
아,
โอเค
와, big size. I love
หอยใหญ่ พูดหอยใหญ่
허야 이, 허야 이.
หอยใหญ่
아, Thai style.
Thai style and then you put ส่วนหอยกา
아, ไปกั
จัน
นจ้า
Or if you want more spicy, you can put this also.
와.
อย่างนี้เหรอ You Oh, sister sister how? Oh my god, try try.
สดมาก ๆ
จริงๆอร่อยมากๆค่ะ
You know this one?
Yeah,
You know have Korea?
yeah.
อันนี้ Korea มีไหมหอยแครง
จริงๆอร่อย왜 이렇게 맛있어요?
ทุกคนวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษ เรามีแขกรับเชิญพิเศษมาเซอร์ไพรส์ซออา
สวัสดีค่ะ
มาได้ยังไงมาได้ยังไงบอกทุกคนก่อน
มาได้ยังไงก็คือบ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามมี5 นาที
แล้วก็เลยแบบมาไม่สวย
How are you?
โอ้ว้าว
와!
เอายังไม่โดนรับน้องเลยทุกคนขอโชว์พิเศษให้พี่ชิปปี้หน่อยค่ะ
갑자기
มาแล้ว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 สวัสดีค่ะมาแล้วมาแล้ว
แต่งตัวน่ารักมากนะคะ
뭔가?
อ้าวอ้าวอ้าวเยอะอ้าวอ้าววันนี้ทุกคนก็เอาเก้าอี้มานั่งกันหมดเลยนะเนี่ย บางระจันเหรอ อ๋อผิดเพลงผิดเพลง กังน้ำกังน้ำกังน้ำสไตล์กังน้ำ ซาลาเฮ ขอบคุณค่ะ
คำถามคือ มาร้านนี้กินเสร็จกี่โมง
แปลว่าอะไรนะกินแต่ละประมาณ อยากจะบอกว่าเมืองไทยมันสนุกมากนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นแบบใครจะรู้ว่าที่เมืองไทยมีอะไรแบบนี้ด้วยถูกป่ะใช่ไหมซออาสนุกไหม
สนุกสนุกสนุก
โอ้โห
เนี้ยเท
มันแปลว่าอะไรวะ
ขอโทษถูกแล้ว
โอเค กิน
แค่นั่งยังเหนื่อยเลยอ่ะ
จริง จิปปี้ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้าง
ถ่ายรายการ มันเป็นแบบรายการยาวๆ
เป็น TikToker
ใช่ เป็น TikToker
ตอนนี้พวกเราอะ
ท่าน รวมดาว TikTok
ได้ลาออกจากวงการเรียบร้อยแล้ว แล้วขอสมัครเข้าสู่วงการ TikTok
TikTok อ่ะ เหมือนแบบ community เขาแข็งแกร่งกว่าที่เราคิดไว้เยอะมากคือหมายความว่า
จริง จริง
เราเจอกันบ่อยมาก ทุกคนชิปกับพี่แป้งก็คือเจอกันบ่อยมากใช่
เดือนละครั้งสองครั้ง อยากจะให้เขาฝากบอกแบบแนะนำประเทศไทยภาษาเกาหลีให้กับถ้าสมมติว่าคลิปนี้มีคนเกาหลีมาดูอยากจะให้เขาแบบชักชวนแนะนำว่าแบบที่นี่มันแบบมีอะไรน่าสนใจสำหรับเขาบ้าง
태국에 오면 다양한 경험과 다양한 새로운 경험을 느끼실 수 있거든요. 태국 여행에 이번에 있어서 정말 많은 경험, 이번에 와서 많은 경험을 하게 되었는데 태국은 한마디로 표현하면은 너무 행복한 나라예요. 행복한 나라예요. 너무 아름답고 너무 재밌고 너무 착하고 따뜻하고 이거 표현할 수 없어요. 여러분들이 오셔서 직접 <laughs> 경험 하셔야 돼요.
อะไรนะเข้าใจเหรอ
너무너무 행복해요. 사람들이 행복하기 때문에 제가 행복을 느낄 수 있는데 이번 여행 진짜 태국에 왔다는 생각을 너무 잘한 것 같은데 여러분들도 오셔서 많이 느꼈으면 좋겠어요.
ก็คือประเทศไทยนะคะ ถ้าเกิดว่าได้มาเที่ยวเนี่ย เป็นประเทศที่เหมาะกับการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ มีประสบการณ์ที่แบบหลากหลายที่อยากจะชวนให้ทุกคนเนี่ยมาลองเที่ยวประเทศไทยดูนะคะ แล้วก็รวมไปถึงเป็นประเทศที่เรียกได้ว่าเป็นประเทศแห่งความสุขใช่ค่ะ แล้วก็ผู้คนเนี่ยก็คือใจดีมากนะคะ ใจดีมีน้ำใจแล้วก็บรรยากาศอบอุ่นด้วยนะคะเขาเองเข้ามาครั้งนี้นะคะ ก็อาจจะแบบบินไปไปมาๆระหว่างไทยเกาหลีบ่อยมากขึ้นค่ะเพราะรู้สึกว่าชอบประเทศไทยมาก
Sister 실제로 봤는데 너무 예쁘고 너무 착하세요. 너무 막 무서울 줄 알았거든요. 너무 예쁘게 생겨서 무서울 줄 알았는데 직접 만나고 얘기하니까 너무 예쁘고
โอ้ยพี่จินนี่ คุณจินนี่สวัสดีค่ะ
ได้มาเจอพี่ๆทั้งสองก็คือดีใจมากนะคะ แล้วก็สวยมากนะคะทั้งสองคนตอนแรกคิดว่าจะดูน่ากลัวดูดุนะคะ แต่ว่าเจอจริงแล้วสวยมาก
방송에서 봤을 때 그 언니들의 아우라가 약간 다가갈 수 없는 예쁨 아우라였거든요.
มีแป้ง
근데 지금 너무너무 예쁜데 마음씨 너무 따뜻해요.
ผู้หญิง
ตอนแรกแบบดูเป็นคนสวยที่แต่ไม่น่าถึงนะคะ แต่พอได้มาเจอกันจริงๆแบบเนี้ยก็คือรู้สึกดีมากแล้วก็สวยมากๆเลยนะคะ
아, 영광이에요. 함께해서 너무 영광이에요.
รู้สึกเป็นเกียรติมากนะคะที่ได้อยู่ด้วยกันตรงนี้นะคะ
เราก็ต้องขอขอบคุณโลก TikTok เนาะถึงแม้ว่าเราจะถ่าย YouTube ที่แบบจริง ๆ แป้งกับชิปอะก็คือคนละช่อง แล้วก็คือแบบเรามารู้จักกันคือถ้า
ใช่
พอ TikTok เลย
พอ TikTok เลย ถ้าเกิดว่าไม่ใช่เพราะ TikTok ก็คงจะไม่ได้รู้จักนักแสดงข้ามช่อง แล้วก็อย่างซออาอย่างเงี้ยข้ามประเทศก็คือทำให้เราได้เจอกัน ทุกคนที่ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วกด subscribe ให้แป้งด้วยนะคะ ใครต้องการอ๋อเราขอขอบคุณร้านสถานีมีหอยอยู่ที่ตลาดหัวมุมเกษตร-นวมินทร์ใครอยากจะเปิดประสบการณ์แบบนี้ก็สามารถมาที่นี่ได้นะคะ แต่เดี๋ยวพวกเราจะไปกินกันก่อนแต่ว่าให้ซออากับชิปปี้ฝากช่องทางติดตามหน่อย
Yeah, my Insta, TikTok, YouTube, same same ID, SEOAH.
ของชิมนะคะก็ Instagram ก็คือ sirin s sirin ค่ะ SIRINISSIRIN
SIRRNIS SIRRNIS
แล้วก็ ถ้า TikTok นะคะก็จะเป็น @chippysirin
พวกเราสามคนขอตัวไปกินหอยกันต่อก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราไม่สามารถตะโกนแข่งกับเสียงดนตรีข้างหลังได้ เพราะยังไง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา bye bye คลิปนี้ไว้แต่เท่านี้เลยละกัน บ๊ายบาย อย่าลืมติดตามพวกเราด้วยนะ
I love Thailand. I love sister. <laughs>